สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้พบกับช่างนิกอีกเช่นเคยนะครับผมในช่องสวบมับน้ำพริกปลาทูนะครับผมวันนี้นะครับผมช่างนิกมีเมนูนะครับผมห่อหมกทะเลมานำเสนอพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมโอเค เป็นห่อหมกที่เราทำเองนะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายขั้นตอนและวิธีการทำนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะมากินกันด้วยกันครับผม อืม กินกับข้าวสวยนะ อืม ว้าว ก็มีปลาหมึก มีหอยนะครับ อืม แล้วก็มีกุ้งนะ อืม ทลายกำลัง อืม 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 กุ้งครับ อืม กินอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับ อืม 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 ข้าวสวยนุ่มๆนะครับ มันกะทิ อืม ก็มีหอยเป็นหอยเชลล์นะครับตัวเล็ก ใส่หอยเชลล์ด้วย อืม อืม ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตก ก็นั่งกินนอกบ้านได้ครับ กินข้าวตอนเช้า ก่อนไปทำงานนะ จะมีความมันของกะทิอ่ะ อืม เออ เอาเอา ไม่เอาไม่เอานะเฮ้ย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 อืมอืม เฮ้ยอืม อืมอืมอืม มากินด้วยกันแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอา ยังไงวะเนี่ย เอา มาแย่งกินเฉยเลยอ่ะโอ้ตาย เอารีบกิน เมื่อกี้นี้นะครับผมไม่ต่อลงมานะครับผม เออมากินกับผมเฉยเลย มากินกันต่อครับ มันปล่อยพิษไว้หรือเปล่าวะเนี่ย อืม ระแวงอะ <laughs> จะตีมันก็สงสารมันเนาะ มองต่อนะครับ เล็งต่อไป เกือบตาย ข้าวติดคอ นี่ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งครับ ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเลย ถามว่าเป็นอะไรตายครับ อ๋อข้าวติดคอตายครับ หากระจายเลยมึงไง อืม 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 แต่ข้าวเยอะ อืม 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 โอเคเรียบร้อยครับ วันนี้โดนข้าวสุกโจมตีนะ อืมอิ่มแล้วนะครับ ช่างนิกก็ฝากช่องสวบมับน้ำพริกปลาทูของช่างนิกไว้ด้วยนะครับผมในช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็ TikTok นะครับผมสวบมับนะครับแล้วก็ เฟซบุ๊กสวบมับนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวรอชมนะครับว่า คลิปต่อไปนะครับผมช่างนิกจะเอาอะไรมานำเสนอพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามให้ช่างนิกด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วยแชร์แชร์ด้วยนะครับผมฝากพี่ๆน้องๆด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะโอเคครับสวัสดีครับ